สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆแบบง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำทอดมันกุ้งพริกแกงใต้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาซอยใบมะกรูดกันเลยนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะใช้ใบมะกรูดสักประมาณสัก10ใบ ซอยแล้วก็จะได้ประมาณสัก50กรัมนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วซอยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ นี่ไปเดินเก็บจากต้นมานะคะ หั่นแล้วไม่ใช่ ซอยเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณสัก150กรัมนะ ซอยเล็กๆนะคะ พันอะไรก็ไม่รู้เนาะโห ฝักยาวเหยียดเลย ซอยให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นกุ้งขาวนะคะ แกะเปลือกไว้หางเอาเส้นดำออกเสร็จสับเรียบร้อยล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ ก่อนจะสับนี่เราก็หั่นซะก่อนนะ ช่วยในการสับจะได้ใช้เวลาไม่นาน หั่นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้มีดเลยค่ะ สับเลยค่ะ เอาละเอียดละเอียดนะ สับแล้วก็จะได้ประมาณสัก400กรัมนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอาไปขยำกับพริกแกง นี่เสร็จแล้วค่ะ ใส่ชามเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำทอดมันกุ้งพริกแกงใต้ของเราว่ามีอะไรบ้าง พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆก็มีนะคะ กุ้งนะคะ 400 กรัมสับเรียบร้อยค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ 50 กรัมค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ จะใช้ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ซอยก็ประมาณสัก 50 กรัมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ไข่ไก่1ใบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงด้วยนะคะ น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ เพราะว่าพริกแกงบางเจ้าเนี่ยเขาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เราต้องใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ต่อมานะคะ เราก็เอาชามกุ้งของเราที่เราใส่กุ้งไว้เมื่อกี้มานะคะ เสร็จแล้วนะ ใส่น้ำมันงาไป2ช้อนโต๊ะนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ตามด้วยนะคะ พริกแกงใต้ของเรา ใส่ประมาณสัก50กรัมก่อน ถ้าชอบเผ็ดก็จะเพิ่มก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพริกแกงใต้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเผ็ดมาก เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ถ้าไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะเพื่อนๆ ตามสะดวกเลยใส่เลยค่ะ ใบมะกรูดซอยของเรา คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก่อนจะคลุกเคล้าเราก็ใส่ถุงมือนะคะ ไม่งั้นจะพริกจะแสบมือ แสบร้อนด้วย ใส่ถั่วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ พี่กาญจน์ก็ใส่หมดเลยแหละเพราะชอบกินถั่ว เสร็จสับเรียบร้อยสุดท้ายค่ะ ใส่นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่สัก 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เวลาเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยเนี่ย เวลาเราปรุงหรือผสมเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมัน ใส่กระทะ พอน้ำมันร้อนเราก็ทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็พักไว้สัก 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาใส่เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะเพื่อนๆ ใช้กระทะเทฟลอนก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เอาพอท่วมๆพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ปั้นเลยค่ะ จะเอาแบนมากแบนน้อยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เลยค่ะ นี่แต่พี่กาญจน์ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะพองขึ้นมาเอง นี่ พอเหลืองๆอ่อนเป็นสีทองก็เป็นอันใช้ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงนี่เดี๋ยวข้างในเขาไม่สุก เสร็จสับเรียบร้อยก็เอากระชอนมานะจะได้สะเด็ดน้ำมัน ตักทีละชิ้นเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันกุ้งพริกแกงใต้ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ